สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะมาแบ่งปันข้อมูลราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับ ทุกท่านสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนและก็การเพาะปลูกนะครับ และก็วางแผนการตลาดเพื่อมีกินมีใช้มีรายได้ ประสบความสำเร็จจากอาชีพเกษตรกรรม ขอเชิญรับฟังกันได้เลยทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน ราคาแต่ละวันมีปรับขึ้นหรือลดลงขึ้นอยู่กับปริมาณความต้องการของตลาดและคุณภาพของผลผลิต ราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ 21 มกราคม 2565 ดอกหอมราคาขายตั้งที่ 35-40 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลีราคาขายตั้งที่ 7-8 บาทต่อกิโลกรัม กุยช่ายดอกราคาขายตั้งที่ 120 บาทต่อกิโลกรัม ยอดคะน้าราคาขายตั้งที่ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม ต้นคะน้าราคาขายตั้งที่ 14-16 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกงราคาขายตั้งที่ 75 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุยราคาขายตั้งที่ 5-8 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมราคาขายตั้งที่ 25-30 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอกราคาขายตั้งที่ 10-12 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบราคาขายตั้งที่ 12-14 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวันราคาขายตั้งที่ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกราคาขายตั้งที่ 10-12 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวราคาขายตั้งที่ 13-15 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วงราคาขายตั้งที่ 40 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าราคาขายตั้งที่ 8-12 บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยราคาขายตั้งที่ 35 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าราคาขายตั้งที่ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงราคาขายตั้งที่ 90 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงราคาขายตั้งที่ 18-20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวราคาขายตั้งที่ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงราคาขายตั้งที่ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะราคาขายตั้งที่ 12-14 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายราคาขายตั้งที่ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองราคาขายตั้งที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงราคาขายตั้งที่ 25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาราคาขายตั้งที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีราคาขายตั้งที่ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนราคาขายตั้งที่ 8 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยราคาขายตั้งที่ 80 ถึง 90 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนาราคาขายตั้งที่ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าราคาขายตั้งที่ 110 ถึง 140 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมราคาขายตั้งที่ 25 ถึง 28 บาทต่อกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียวราคาขายตั้งที่ 130 ถึง 160 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียวราคาขายตั้งที่ 24 ถึง 28 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนราคาขายตั้งที่ 18 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวราคาขายตั้งที่ 24 ถึง 28 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูราคาขายตั้งที่ 50 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาราคาขายตั้งที่ 70 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมราคาขายตั้งที่ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมราคาขายตั้งที่ 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูราคาขายตั้งที่ 30 ถึง 32 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกราคาขายตั้งที่ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนราคาขายตั้งที่ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนราคาขายตั้งที่ 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ราคาขายตั้งที่ 8 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบราคาขายตั้งที่ 12 ถึง 15 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ราคาขายตั้งที่ 25 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม หัวปลีราคาขายตั้งที่ 8 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม ฝักสะตอราคาขายตั้งที่ร้อยละ 850 ถึง 1,000 บาท ลูกน้ำเต้าราคาขายตั้งที่ 12 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาราคาขายตั้งที่ 9 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านราคาขายตั้งที่ 12 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนราคาขายตั้งที่ 12 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนราคาขายตั้งที่ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนราคาขายตั้งที่ 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงราคาขายตั้งที่ 150 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงราคาขายตั้งที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวราคาขายตั้งที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม พริกเขียวซุปเปอร์ฮอตราคาขายตั้งที่ 20 ถึง 22 บาทต่อกิโลกรัม พริกแดงซุปเปอร์ฮอตราคาขายตั้งที่ 25 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงราคาขายตั้งที่ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวราคาขายตั้งที่ 35 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาวราคาขายตั้งที่ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงราคาขายตั้งที่ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียวราคาขายตั้งที่ 35-40 บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสนเขียวราคาขายตรงที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสนแดงราคาขายตรงที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกราคาขายตรงที่ 70 บาทต่อกิโลกรัมพริกเหลืองราคาขายตรงที่ 100-120 บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนราคาขายตรงที่ 100 บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยราคาขายตรงที่ 50-60 บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาวราคาขายตรงที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งราคาขายตรงที่ 50 บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายราคาขายตรงที่ 25-30 บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่ราคาขายตรงที่ 50-60 บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดราคาขายตรงที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักราคาขายตรงที่ 30-40 บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาราคาขายตรงที่ 45-50 บาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราราคาขายตรงที่ 35-40 บาทต่อกิโลกรัมใบยี่หร่าราคาขายตรงที่ 80 บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตะจุกราคาขายตรงที่ 70-80 บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่ไทยราคาขายตรงที่ 23 บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยจุกราคาขายตรงที่ 70-80 บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยแกะกลีบราคาขายตรงที่ 50-55 บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมราคาขายตรงที่ 35-40 บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยราคาขายตรงที่ 30 บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนราคาขายตรงที่ 30 บาทต่อกิโลกรัมขิงแก่ราคาขายตรงที่ 30 บาทต่อกิโลกรัมข่าอ่อนราคาขายตรงที่ 40 บาทต่อกิโลกรัมข่าแก่ราคาขายตรงที่ 20 บาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้ราคาขายตรงที่ 14 บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยราคาขายตรงที่ 50 บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัวราคาขายตรงที่ 40 บาทต่อกิโลกรัมมะนาวราคาขายตรงที่1บาท60 สตางค์ถึง 3 บาทต่อลูก ลูกมะกรูดราคาขายตรงที่ 30 บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางราคาขายตรงที่ 100 ถึง 120 บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าราคาขายตรงที่ 35-40 บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาวราคาขายตรงที่ 120 ถึง 180 บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูสดราคาขายตรงที่ 40-44 บาทต่อกิโลกรัมจบการรายงานราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับราคาผักวันนี้นะครับก็ยังคงทรงตัวนะครับเมื่อเทียบกับเมื่อวานนะครับผมยังไม่มี ข่าวดีนะครับว่า เศรษฐกิจนะครับภาพรวมดีขึ้นนะครับผมนะครับเพราะว่าของแพงนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับก็ ขึ้นราคานะครับก็ทำให้ประชาชนนั้นก็คงจะ ประหยัดนะครับประหยัดเงินในกระเป๋านะครับบริโภคน้อยลงก็เลยทำให้การจับจ่ายซื้อหาวัตถุดิบนะครับในการ ประกอบอาหารนั้นก็ลดน้อยลงไปนะครับ ก็เลยทำให้ราคาผักก็ยังคงไม่ได้ปรับราคาขึ้นนะครับผมประกอบกับ นะครับมีผักนะครับจากประเทศจีนนะครับ ขนส่งมาทาง รถไฟลาวจีนนะครับ มาตีตลาดที่ประเทศไทยนะครับ ก็เลยทำให้ ราคาผักก็นะครับซบเซานะครับ เพราะว่าสู้ราคาผักจีนไม่ได้นะครับผมนะครับ เพราะว่าผักจีนนั้นราคาถูกนะครับ แต่ว่าคุณภาพดีกว่านะครับ ก็เลยทำให้ ราคานั้นนะครับไม่ได้ แพง ขึ้นเท่าที่ควรนะครับ ก็ขอให้เกษตรกรทุกท่านนะครับ ก็สู้ๆนะครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ ผมนะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้ท้อถอยนะครับ จากการทำการเกษตรนะครับ ปลูกผักปลูก พืชจะขายจำหน่าย ทางการตลาดก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ ก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับ สักวันมันก็คงจะเป็น โอกาสของเรานะครับ เอาละครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ